ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนเวลาประมาณ สามทุ่มครับ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่ใหญ่รองจากดาวพฤหัสจะโคจรถอยหลังครับ ย่อมส่งผลร้ายกับทุกลัคนาราศีนะครับ สวัสดีครับในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนเวลาประมาณ สามทุ่มครับ ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่ใหญ่รองจากดาวพฤหัสจะโคจรถอยหลังครับ ย่อมส่งผลร้ายกับทุกลัคนาราศีนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่กันทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีเลยนะครับว่าดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลังนะครับในราศีกุมนั้นจะส่งผลนะครับกับใครอย่างไรกันบ้างนะครับ ไปที่ลัคนาราศีเมษก่อนนะครับ ลัคนาราศีเมษเอง ดาวเสาร์นะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการงานครับ พอดาวการงานโคจรอยู่ในภพลาภะมันแสดงว่าคนที่ตกงานอยู่นั้นจะได้งาน แต่เมื่อดาวเสาร์โคจรและถอยหลัง อาจารย์ว่าเรื่องงานก็ยังมีความสำเร็จอยู่แต่มันจะยากเหนื่อยลำบาก และงานที่ทำมันจะไม่ค่อยมั่นคงถาวรก็คืออาจจะทำงานเป็นจ็อบจ็อบหรือทำแล้วก็จะต้องมีเรื่องเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และดาวเสาร์ที่ถอยหลังนั้นจะส่งผลร้ายกับคนลัคนาราศีเมษอย่างเต็มที่ในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเป็นต้นไป ดาวอังคารและดาวศุกร์ซึ่งนะครับเป็นทั้งดาวประจำตัว ดาวการเงิน ดาวสุขภาพและดาวความรักนะครับ โคจรโดนดาวเสาร์ทำร้ายครับ แน่นอนครับ ย่อมส่งผลไม่ดีทั้งด้านจิตใจ การตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องงานไม่ดี การเงินมีปัญหาครับ สุขภาพนะครับ ต้องระวังอุบัติเหตุรวมไปถึงการผ่าตัด และก็ต้องระวังมีปัญหากับคนรัก หรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรักเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นดูแล้วคนลัคนาราศีเมษเป็นราศีหนึ่งที่หนักที่สุดนะครับ ต่อมา เราไปดูคนลัคนาราศีพฤษภกันครับ คนลัคนาราศีพฤษภก็หนักไม่แพ้กันครับ ดาวเสาร์นั้นเป็นดาวสุภะนะครับ ดาวสุภะสุภะแปลว่าความสำเร็จความเจริญและโคจรถอยหลังอยู่ในภพการงาน เมื่อดาวเสาร์โคจรอยู่ในถอยหลังอยู่ในภพการงาน มันทำให้นะครับ การงานของคนลัคนาราศีพฤษภมีปัญหาครับ อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับผู้บังคับบัญชาผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครที่หวังว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็นะครับ อาจจะโดนฟีดไว้ไม่ได้เลื่อนขั้น ไม่ได้เลื่อนตำแหน่งหรือนะครับ โดนหักหลังก็คือไม่ได้อย่างที่ตกลงกันไว้เกี่ยวกับเรื่องงาน เพราะนั้นการทำอะไรที่ร่วมกับคนที่อายุมากกว่าให้ ระวังเป็นพิเศษเลยและดาวเสาร์นะครับจะเริ่มให้โทษอย่างชัดเจนในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับมิถุนายนซึ่งดาวศุกร์นั้นเป็นดาวประจำตัวของคนลัคนาราศีพฤษภดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพอริแปลว่าอุปสรรคปัญหาโรคภัยไข้เจ็บดาวอังคารเป็นดาวคนรักและดาวอังคารเป็นดาววินาศวินาศแปลว่าความชิบหายแปลว่าต่างประเทศเมื่อดาวอังคารและดาวศุกร์ย้ายมาโดนดาวเสาร์ทำร้ายแน่นอนครับจะต้องระวังอย่างเรื่องการตัดสินใจนะครับมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่โดนบูลลี่ครับและต้องระวังอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับการเดินทางไปต่างประเทศจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยเพราะอังคารนั้นเป็นดาวคนรักดาวศุกร์ก็เป็นดาวประจำตัวนะครับเป็นไปได้ว่าจะมีปัญหากับเรื่องความรักค่อนข้างรุนแรงเพราะดาวที่เป็นคู่ศัตรูใหญ่สองคู่มาโดนทำร้ายพร้อมกันเพราะว่าเสาร์ก็ไม่ถูกกับอังคารและเสาร์นั้นเป็นคู่ศัตรูใหญ่ของดาวศุกร์เพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพฤษภก็หนักอีกเช่นเดียวกันครับต่อมาครับเรามาดูคนลัคนาราศีเมถุนครับคนลัคนาราศีเมถุนนั้นนะครับดาวเสาร์ดาวอังคารดาวศุกร์ที่จะมาโคจรเล็งกันนั้นไม่ใช่ดาวรายได้แต่ดาวเสาร์นั้นเป็นดาวนะครับสุขภาพเมื่อดาวสุขภาพโคจรนะครับเข้ามาถอยหลังอยู่ในเรือนภพสุภะนะครับแน่นอนครับต้องส่งผลกับเรือนภพที่มาและเรือนภพที่ไปคือจะมีปัญหาด้านโรคเก่ากำเริบสุขภาพการศัลยกรรมการผ่าตัดมีปัญหาแผลไม่หายขาดผ่าแล้วผ่าอีกหรือผ่าแล้วก็ไม่เจอเพราะนั้นใครที่ลัคนาราศีเมถุนไม่แนะนำให้ทำศัลยกรรมในช่วงที่ดาวเสาร์ถอยหลังครับและดาวมรณะเมื่อโคจรเข้าไปอยู่ในภพสุภะย่อมส่งผลทำให้นะครับสุขภาพของบุพการีคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ที่เรารักแล้วก็นับถือนั้นไม่ดีตามไปด้วยครับหลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเก้า ดาวอังคารและดาวศุกร์ครับโคจรมาโดนดาวเสาร์ทำร้ายดาวศุกร์นะครับเป็นดาวบริวารครับแน่นอนท่านจะมีปัญหากับคนที่นะครับอายุน้อยกว่าหรือมีปัญหากับลูกน้องครับดาว อังคารนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนภพอริแสดงว่าพอโดนดาวมรณะทำร้ายแสดงว่าท่านจะมีเกณฑ์เป็นโรคภัยไข้เจ็บเป็นโรคติดต่ออาจจะเป็นโควิดหรือโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจครับและดาวอังคารก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแสดงว่าจะทำให้นะครับเงินที่มีเข้ามาหาได้เท่าไหร่ใช้หมดหรือซื้อของมีราคาแล้วของเสียของหายหรือโดนขโมยนะครับตามความหมายของดาวเจ้าเรือนและดาวพุธเองครับจะเริ่มย้ายเข้ามาโดนดาวเสาร์ทำร้ายในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมแสดงว่านะครับปัญหาของคนลัคนาราศีเมถุนนั้นจะยืดเยื้อยาวนานกว่าของชาวบ้านเขาและในวันที่ สิบเอ็ด นะครับสิงหาคมดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวก็จะโคจรถอยหลังอยู่ในราศีสิงห์ด้วยและโดนดาวเสาร์ที่ถอยหลังอยู่ทำร้ายแบบเต็มๆก็อยากให้ระมัดระวังนะครับอย่างที่อาจารย์ออกคลิปไว้นะครับว่าคนลัคนาทุกราศีเลยจะทำอะไรต้องรีบทำก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนครับ ในวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้อาจารย์ยักษ์จะเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยแบบออนไลน์มีค่าเรียนเดือนละ สองพัน บาทเป็นหลักสูตรระยะสั้นเรียน หก เดือนจบสามารถนำไปพยากรณ์ได้อาจารย์ยักษ์จะสอนทุกอย่างที่รู้และตอบทุกคำถามที่สงสัยท่านใดอยากทราบรายละเอียดสามารถแอดไลน์ไปสอบถามกับคุณอ้อมได้ที่ Line ไอ ดี adminyak ขอบคุณครับสวัสดีครับ